สวัสดีน้องทุกคนนะครับนะชาวแอดแก๊ง58นะครับสำหรับประเด็นแรกเลยเนี่ยนะฮะที่จะต้องพูดถึงก่อนเลยคือระหว่างข้อสอบ PAT นะฮะกับตัว 7 วิชาสามัญนะวิชาเคมี 2 อันนี้แตกต่างกันยังไงอันแรกเลยคือเรื่องของจำนวนข้อสอบใน PAT 2เนี่ยนะมันจะแบ่งเป็น3 วิชาหลักใช่ไหมฮะฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของพวกทักษะการทำแลบพวกนี้ด้วยนะครับพ่วงท้ายทีเนี้ยของวิชาเคมีเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณนะ30 ข้อนะครับในแต่ละปีนะไม่ต่างจากปีที่แล้วมากนักนะครับส่วนของตัว 7 วิชาเลยเนี่ยเขาจะแยกออกมาเลยนะฮะ เป็นวิชาฟิสิกส์วิชาเคมีวิชาชีวะนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเป็น part เคมีเนี่ยนะจะเป็นวิชาละ50 ข้อจำนวนข้อแตกต่างกันแล้วถูกไหมนะ PAT 30 ใช่ป่ะนะ7วิชาสามัญเนี่ย50ทีนี้มันแตกต่างอีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวเลือกสำหรับใน PAT 2เนี่ยจะเป็น4ตัวเลือกนะ1คำถาม4ตัวเลือกแต่7วิชาสามัญนะครับจะเป็น5ตัวเลือกนั้นความยากแตกต่างกันแน่นอนถูกไหมฮะสำหรับ PAT นะครับเนื้อหาวิชาที่ออกสอบเนี่ยก็คือ13บทเลยนะในวิชาเคมีนะฮะไล่มาตั้งแต่อะตอมตารางธาตุพันธะเคมีใช่ไหมนะปริมาณสารสัมพันธ์อันนี้เน้นหนักที่สุดนะครับในทั้ง PAT ทั้ง7วิชานะ PAT ก็ต้องยากกว่าแน่นอนถูกไหม13บทยัดอยู่ใน30ข้อนะฮะดังนั้นความยากยากกว่ามากๆนะครับแต่พี่นะ เวลาสอบเนี่ยให้เน้นที่7วิชาสามัญเป็นหลักไว้ก่อนเพราะเป็นสนามที่2ถูกป่ะเนื้อหาโอเค13บทเหมือนกันถูกไหมนะความยากอาจจะบางลงหน่อยนะแต่ว่า มันจะมีพวกการคิดวิเคราะห์ที่เยอะขึ้นเพราะว่า choice มันเป็น5 choice ดังนั้นเนี่ยพี่ว่าเราทำคะแนนได้ดีกว่านะและน่าจะเป็นคะแนนที่สามารถใช้เข้ามหาวิทยาลัยได้เป็นสนามแรกประเด็นถัดมานะครับ เรื่องการเตรียมตัวเนื้อหานะสำหรับวิชาเคมีในสนามแรกเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหมนะมีตั้ง13บทโอ้โหเยอะมากเลยพี่คะนะมันก็จะพ่วงกันเลยครับ4หัวข้อด้วยกันนะปริมาณสารสัมพันธ์อัตราการเกิดปฏิกิริยานะสมดุลแล้วก็กรดเบสนะครับอันนี้เน้นหนักที่สุดนะให้ไปเน้น part นั้นก่อนนะครับเพราะว่ายากมากคะแนนสอบเนี่ยนะสำหรับแค่4 part นี้นะฮะล่อไปแล้วเกือบครึ่ง7วิชาสามัญล่ะหนูต้องเตรียมตัวแตกต่างกันยังไงบ้างใช่ไหมดังนั้นแน่นอนการเตรียมตัวอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่เนื้อหาการเตรียมตัวนะเหมือนเดิมแต่ความยากของ7วิชาสามัญก็คือว่านะข้อสอบมันจะซับซ้อนมากขึ้นแทนที่จะถาม step เดียวอย่างนี้โอ้โหมันถาม step ไปข้างหน้าแล้วก็ถามย้อนกลับด้วยอะไรเงี้ยนะฮะดังนั้นต้องทำโจทย์ฝึกโจทย์เยอะๆนะเราจะได้เห็นรูปแบบการคิดวิเคราะห์ให้มากขึ้นมาถึงครับก่อนเข้าห้องสอบนะน้องทำสมาธิให้นิ่งก่อน เพราะว่าถ้าสติแตกก่อนเข้าห้องสอบเนี่ยแน่นอนไม่ไหวนะทั้ง PAT ทั้ง 7 วิชาสามัญดูหน้าแรกก่อนนะอ่านคำชี้แจงอ่านสิ่งที่โจทย์ให้มาบางครั้งโจทย์ให้ตารางธาตุมาถูกป่ะดังนั้นไม่ต้องไปจำนะพวกเฮ้ยธาตุไหนอยู่หมู่ไหนเลขอะตอมนู่นนี่นั่นนะตารางธาตุโจทย์ให้มาแล้วนะข้อสอบให้มาแต่หน้าแรกแล้วค่าคงที่ต่างๆดูดีๆอันนี้ไม่ใช่วิชาเคมีวิชาเดียวด้วยที่ต้องดูฟิสิกส์ก็ต้องดูถูกไหม นะฮะนะพวกค่าคงที่ทั้งหลายนะหน่วยที่เขาให้มานะครับปริมาณต่างๆเลขนี้สำคัญมีไหมอะไรพวกนี้นะครับต้องดูพวก part คำนวณใช้เวลาเยอะดังนั้นถ้ามีเวลาทำทีหลังไปทำข้อแรกๆแล้วก็ข้อท้ายๆก่อนพวกคำนวณเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางๆครั้งแรกเลยเจอโจทย์อ่านคำถามก่อนดูก่อนครับว่าโจทย์ถามอะไรอ่านคำถามปุ๊บดู choice เฮ้ย choice มันถามเกี่ยวกับอะไรเราจะได้ไปโฟกัสที่โจทย์ได้ถูกต้องในสนามของ7วิชาสามัญอันเนี้ยเน้นคิดวิเคราะห์มากขึ้นถูกไหมดังนั้นไอ้พวกที่เป็นข้อใดถูกข้อใดผิดมาเพียบพี่จะใบ้ให้ part ที่ทำได้ง่ายๆเนี่ยนะสำหรับเคมีนะคือ part ไฟฟ้า ข้อสอบออกมา step ไม่เยอะนะถ้าเรา get concept เนี่ยแป๊บเดียวได้เลยนะครับคำนวณโอเคใช้เวลานานหน่อยเนาะเคมีอินทรีย์เนื้อหาเยอะเนื้อหาแน่นนะจินตนาการสูงอันนั้นเวลาทำข้อสอบเราพยายามอย่าไปเครียดกับมันโอเคป่ะทำไปเรื่อยๆปล่อยใจไปชิวๆตั้งสติดีๆทำ part ที่เราทำได้ไปก่อนข้อไหนทำไม่ได้ข้ามไปข้อไหนทำไม่ได้ข้ามไปโอเคไหมค่อยมาเก็บทีหลัง